มาครับวันนี้เรามาโซโล่นะครับ ไอ้ไปมาไม่ทัน
ก่อนที่เราจะไปรับชมในคลิปนะครับ ผมจะบอกรายละเอียดที่มาใหม่นิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนโปรโมชั่นที่ผมเล่นนะครับ จะเป็นโปรเดิมที่ผมเล่นหลายๆคลิปที่แล้วนะครับเนาะประมาณนี้แล้วกันจะเป็น 50K นะครับ แต่ว่าโปรเนี่ยใกล้เปลี่ยนแล้วนะ ก็รอชมโปรใหม่กันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยมีอันมาใหม่ผมเห็นมีอันเดียวเองนะ ก็จะเป็น ตัวเช่านะครับ สีใหม่นะสำหรับตัวนี้นะครับ1ชั่วโมง15 บาทนะครับ ความสามารถเนี่ยจะเท่าตัว 6,000 เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวใหม่นะโอเคแล้วตัว limited ก็หาเช่าเอากับแอดมินนะครับ เขาจะอยู่ในกลุ่มเนาะเป็นพวกผู้ดูแลอะไรพวกนี้นะ ก็ลองเข้าไปดูกันดูครับ กลุ่มอยู่ด้านล่างเลยนะ ใครที่ต้องการเล่นหรือใครที่ต้องการเช่านะครับ ไปเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อ
ไม่ได้แม่กูยังไงเมียมึงหรือเปล่าขาหนีบอะฮะ
อื้อหืออย่างนัว
ไอ้เหี้ย100 กว่าโลกูดูละ
ลองถามลุงเกดิลองถามลุงเกดิ
แม่มึงอ่ะนั้นน่ะไอ้เหี้ย150 โลกว่าชัวร์สัตว์ตรงเนี้ยไอ้เหี้ย
อ่ะอันนั้นเมียมึงหรือเปล่าอันนั้นเมีย
โอ้โหคนนัวจัด
ไม่ต้องช่างเลยไม่ต้องช่างเลยเหี้ยช่างไม่ได้เหี้ยเครื่องช่างพังไอ้สัตว์
มึงหรือเปล่ารับไม่ได้นะเนี่ย
มันนัวกันจัด
ฮะนั้นเมียมึงหรือเปล่าเครื่องช่างพังเมียมึงหรือเปล่า
ช่างพังเลยป่ะน่ะนั่นน่ะ แม่มึงอะ
เนี่ยครับ ถ้ามีทีมงานอย่างเงี้ยแม่งมันนะ 44 อ่ะ
อะไร อะไรเหี้ยอะไรมึงอะไรเหี้ย
อะไร
ถ้าผมมากับไปคือไม่ไหวนะครับ
ฮะ
พ่อมึงอะ
มันสองคนเองอ่ะ
เมียอ้วนเมียอ้วน
โง่ เมียว่าแม่มึงอะแม่อ้วน
นี่ไง
เมียอ้วนรับไม่ได้
ไอ้สัตว์ไอ้แม่อ้วน
50K เก็บหมด
เนี่ยเมียอ้วนรับไม่ได
ไอ้แม่อ้วนไอ้สัตว์ไอ้แม่
้
ครับ
อ้วนไอ้เหี้ย
อ๋อแม่มึงก็อ้วน
เฮ้ยเผาเป็นไฟเผาเฮียอะไรวะ
แม่มึงก็อ้วนเหรอ
ไอ้แม่อ้วนไอ้เหี้ยไข่มันอ้วนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
นอกจากอีเกแล้วก็แม่มึงด้วยเหรอ
โอ้โห
แม่มึง
โอ้โห
โอ้ย
ด้วยอ่ะ
ทุกดอก
เอ้ย
ไปไหนแล้ววะ
เนี่ยมีแต่คนแบบนี้
ตัวแม่งดำปิดเลยเฮียมองไม่เห็น
อะไรสองพี่น้องมันแพ้กูทุกตาเหี้ยในเงินกูด้วยแพ้กูตลอด
แพ้มึงตายเหี้ยอะไรเที่ยงคืนไม่เคยชนะกู
โง่โง่เหี้ยโง่
โอ้โห กูเห็นไอ้เหี้ยเนี่ยปาก
เลย
ไหนหรอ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 
แซบจัดอะแต่แม่งยังวิ่งอยู่เลยนะ
ว่าเอา
กูไปแพ้มึงตอนไหนหรอไหนหรอ
<laughs> ไม่งวิ่งหายจุดจัดอยู่เลย
ไหนหรอ ไหนหรอไหนหรอ
หนึ่งตัวแจกแพ้
ผมอยากรีวิวตัว
ไหนหรอ
เอ้ย ผมอยากรีวิวไอ้นี่อยู่นะไอ้มีดอะ
ไม่ เป็นบ้างไม่
ไอ้น้องหนึ่งแพ้กูตัวละชุดตัวละชุดอะเนาะ
มีด 5,000นะครับ
ฮะ ฮะ
ครับ
หนึ่งแพ้กูตัวละชุดก็ยังกากอะไอ้
เจ๊
โอ้โห
เหี้ยยังตุ๊ดอะ
เจ๊ตัวละชุดเจ
โดดเข้าเซฟเป็นหมาเลยยังตุ๊ด
๊
โอ้โห
เอาดีเอาดี
ครับ
ชุดเลยเหรอ
ฟุกนำขึ้นหน่อยฟุกพาขึ้นหน่อยฟุกเนี่ยพอจ๋าไม่
โอ้โห ตาย
ออกลูกแน่ควายเอ้ย
เอาดีเอาดีเอาดีเยสเอาดีเยส
ออกลูกเพี้ยอะไรมึงออกลูกเพี้ยอะไรมึงออกลูกโบบ้างลูก 59บ้างมึงไอ้สัตว์
เยสเอาดีเ
เอา59
ครับ
ยส
หรือเปล่า
เย
เอา 59หรือเปล่าไอ้เหี้ยหรือ6 เบียร์สัตว์เอาสักอย่าง
สเอาดีเย ส นอนนอนเซิร์ฟเนี้ยเอา
เอาด
ครับ
ป่ะเซิร์ฟเนี้ยเอาป่ะ
ีเอาดี
โอ้โห มันนวลจัดผมบอกแล้ว ไม่นวลจัด
อ๋อไอ้เมียอ้วนเป็นไรอ๋อ
อะไรอะไร
เออเมียอ้วนไอ้เหี้ยเมียอ้วนไอ้เหี้ยเมียอ้วน
อะไร เออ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 
ผมบอกเลยไม่นวลจัด เฮ้ย
ไอ้โง่ไอ้ควายโคตรโง่เลยเหี้ย
เอามึงโง่กูเหรอไอ้เออ
โอ้โห
โง่เอ้ย
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
โง่เอ้ยโง่
มึงโง่ไม่ให้มึงอ่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยโดดยังโดดพลาดไอ้โง่
แล้วมันเป็นทำไมอ่ะมันคอมกูว่า
โอ้โห ไอ้เหี้ยคนเราก็ต้องมีโดดพ่ายกันบ้างไอ้เหี้ย
พูดได้ชัดพูดได้ชัด
มันคอมกูวันนี้อ่ะเฮ้ย
พูดได้ชัดพูดได้ชัด
กูพูดชัดดิแต่มึงฟังเข้าใจอยู่เนี่ยพม่าแม่มึงก็เขมรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยต่างดาวไอ้สัตว์กูดูดาวมึงไป
ไอ้พม่า ไอ้พม่า มึงจะไม่เข้าใจแน่มึงเป็นเขมรมึงเข้าใจไปอยู่
บอกแล้วมันนัวกันจัดวันเนี้ย
กูดูดาวมึงไปดูดาวมึงไปเหี้ยโง่บ้า
เฮียนี่ยังไม่2 ทุ่มนะครับ นี่ขนาดแค่
ฮะ
4 โมงเย็นนะ
เขมรเอ้
ไอ้เหี้ยร้อนใหญ่อมไม่
ย
4 โมงเย็นคือแบบเฮีย
แล้วร้อนใหญ่
แล้วไงมึงไงกูไม่ได้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
มันนัวกันจัดอะ หมายถึงปากอะ
หมายร้านเกมหรือเปล่าหมายร้านเกมหรือเปล่า
ทำไมลักกี้พ่อมึงอ่ะ
น้ำหมายร้านเกมหรือเปล่า ไอ้เหี้ยเด็กร้านเกมเอ้ย
ครับ
เฮ้ยกูเล่นร้านอยู่จะได้
<laughs> กูเล่นร้านอยู่นะจ๊ะ
เอ้ย
อย่าเล่น
กูเล่นร้านอยู่
ไม่ด่า
จะด่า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 แล้วมันโดน
โอ้ยแม่งนัวอย่างนี้แหละ 4C ผมมายิงไม่แตกเลยเฮีย
กูเล่นร้านอยู่นะ
เอาเงียบเลย
มันถึกอะถึกมากๆเลยนะครับ
มึงก็เปล่าเขียนตัดกระดาษเลย
ฮะเขียนอะไรกูด่ามึงเหลืองอะไรเนี่ย
โอ้ย
อะไรกูด่ามึงเหยินไม่ตัด
นี่ไง
เหยินมึงฟังผิดหรือเปล่าโง่
แล้วกูเอาได้ไงหนึ่งคลิป
เหยินยังไงกูด่า
หนึ่งคิว
แล้วก็ทำไมแล้วกูอยากรู้ปะเนี่ยกูต้องรู้ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
กูได้มาแล้วในที่สุดก็ยิงแตก
อุ้ยมีปัญญาจริง
มันหล่อมันรวยเลยเหรอดัดฟัน
ที่มันหล่อมันรวย
ในที่สุดก็ยิงแตก
แต่ละบ้านจนเลยดิงั้น
ผมบอกเลยว่าตัวผมอะแม่งต่างกับตัวเช่าชิบหายเลย
มาดิ
ในการปั๊มยานะครับ แบบถึงมันจะต่างกันนิดๆหน่อยๆอะแต่แม่งก็แบบไอ้เหี้ยมันก็ต่างอะ
เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
ลูกกูได้ 4K มาแล้วเว้ย
ขึ้นเลย
เหี้ยหลังจากแตกมาเยอะสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ
ขึ้นเลย
สู้ดีกว่าพี่
เต็ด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 
มี300ป่ะนะ
ไปต่อ
โอ้ทับไอ้ซีได้อ่ะเชื่อกูป่ะ
เอาดีก็มาวัดให้กูดีเนี่ย
ครับ เออวัดเลยวัดเลย
เออแล้วมึงก็ไปขุดกู
เออโอ้โหเฮียไอ้สัตว์
เอาตายแล้วน่ะไอ้เจ้าสว่าง
ไล่ดิ
ไปมันก็ดู stream อยู่นะครับตอนนี้
ไล่ใหม่
แล้วผม stream ในดิสนะ ดูพวกมันดิ โอ้โหเฮียยังกระเห็ด
ไอ้ลูกตีนี่หว่า
เดี๋ยวชิบหายเลย
ยายที่อะไร
โทษเพื่อนโทษ
ใส่รอแล้วพี่หมอดีฟ้า
โกโจโดน
ใส่ทอง
โลโลครับพี่แฟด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 ออกตีมาพี่แฟด
อย่าบังเพื่อน
ตีมาพี่แฟด
ย่าสักทีขาดตลาดเหรอ
โลมีครับมีครับ
เท่าไหร่
อุ้ยเกือบตาย
หารับ 50K ครับมี50 บาทหารับ 50K
เอาไปต่อเวลาไหมเพื่อน
ขึ้นมาขึ้นมา
ปั๊บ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 
ตายแล้วจะตายแล้วใครวะ
กูหนีแล้วจ้า อุ้ยกูทำอะไรแตกกันไม่รู้เฮีย
80 ตอนครับ
เฮ้ยมันแรงกันจังวะ
โอนแล้ว
เมื่อวานมึงโอนให้กูหรือยัง
มันแรงกันจังวะ
หาเช่าตัวหาเช่าตัว
มีครับมีครับ
เท่าไหร่ครับ
1 ชั่วโมงบาย1 ชั่วโมงใช่ปะ
ใช่ใช่
มีบาย15
เพื่อนเราไปไหนหมดวะอ๋ออยู่ข้างล่างหมดเลยนะครับ
146
ไม่เป็นไรเราโซโล่ฟิน
135
135
62
ๆมาดิวัดไหมล่ะไอ้หนุ่ม
ตัวพวกใส่หัวตัวอะไร
วัดไหมล่ะ เฮ้ย
ตีนี้แฟดที่แฟดเอาตีมา
ที่8ออกตีมาผมไม่ใช่เรา
โอ้โจเล่นเซตใหม่เหรอโจไม่ไหวหรอกนั้นอ่ะโจ
เฮ้ยโกโจเล่นอะไรมาวะ
คนเดียวก็พอแล้วโจ
ชื่ออะไรที่สาม
ทำไมพอคนอื่นจับมันไม่มีปัญหา
ช่วงนี้โกโจมีปัญหาเยอะนะครับ ไหนวะอะไรคือใหม่วะมันก็อ๋อเป็นปืนอะไรวะเนี่ย ปืนที่อะไรก็ไม่รู้นะ นี่มันโดดกันหมดเลยเว้ย โกโจเล่นใหม่ทำไมอ่ะเออ
ปล่อยเลยไม่เป็นไรช่างแม่งปล่อยเลย
อ๋อนี่ไงอันนี้คือใหม่เหรอใช่ปะ อะไรมันคือใหม่วะ เราขึ้นไหมเพื่อนขึ้นดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองดู
จอกไปหนึ่งนี่ไปสองไปบ้า
มาเดี๋ยว
มาเลย
เล่นเส้นไหนเล่นเส้นไหน
ครับปิด F7 เดี๋ยวเฮียแม่งแหลก
ไปเห็น
เฮ้ยเรารวบเลนนั่น ครับ งงอะดิกูมาไงเอ้ามองไม่เห็น
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ยเหลืองอะ กลัวแม่แพ้กูจะไม่มีอะไรทำโพสใน
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
เต็มที่เลยครับก็เต็มที่เลยผมขึ้นอยู่แล้วผมชิว
โอ้โหทุกดอกอย่างงี้
บอกว่าจะฟ้องกูไหนกูรอนานแล้ว
อะไรกูบอก
เฮ้ยมันถึงยังไงไอ้เหี้ยมือกูเป็นตะคริวเนี่ยไอ้สัตว์ มันถึงยังไง
อะไร
ฟ้องรออยู่
อะไรวะมึงพูดอะไรของมึงเนี่ยมึงพูดให้มันชัดดิ ฟ้องใคร ไม่อะไรฟ้องใครคือ
หาฟ้องยังตอนนั้น
ไม่
จะฟ้องกู
โอ้ปวดหัววะ มันถึงจังอะ
ไม่
ฟ้อง
ไม่
อะไร
ฟ้อง
อะไรเป็นอะไร
ไป
มึงเป็นอะไรอย่าติดอ่างดิเฮ้ย
ว้าวมิตีน
เหี้ยเมียอ้วนจนประสาทหลอน
เมียอ้วนจนประสาทหลอน โอ้มันเยอะจังอ่ะไอ้เหี้ยเพื่อนกูไปไหนหมด
แพ้กู
เพื่อนกูไปไหนหมด
แต่ว่ากูได้ปืนทำไหนนะ
ไหนขอดูหน่อยครับ
งงจัง
โอ้ผมเปิด F7 ด้วยนะครับเพื่อนอยู่ปะวะโอ้โหเพื่อนอยู่ข้างล่างหมดเลยเหี้ย
ไหนหรอ
โอโจก็หาย
โอ้ดูหน่อยได้ไหม
เมียอ้วนเกินจะหลอนเนี่ย
โอ้ผมปิด F7 ก่อนครับ ไม่นัวจัดไอ้เหี้ย
เลข21หาตีมีไปเช่าจะเช่าเปล่า
21หาตี
พาร์ตี้ขึ้นดี
กูเจอแล้วกูเจอแล้วอยู่นิ่งๆดิไอ้หนุ่ม โอเค ไปข้างบนเดี๋ยวนะครับ
เลข21หาตี้เลข 40K
ปล่อยแล้วจ้า โอ้โห
อะไรวะยัดแม่ต้องเบิ้ลกี่ตัวตายชุดแรกอ่ะ
ตกไปแล้ว
ไม่ไหว
อ่า เกือบตายเหี้ย เสียงกูหาย
ยิงไปมันเจ็บบ้างมันอ่ะ
เจ็บดิไม่ตีนอ่ะ โอ้ตอนแรกผมวัดกับตัวดำนะเฮียไม่ตาย
เร็วมัน
อะไรนะ ไม่มีทางหรอก
ไม่ตีน
เพื่อน
ผมไม่ตีนตลอด
เพื่อน
มันตีนกี่คนไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยเพื่อนเราไม่ขึ้นนะครับน่าจะรอคนหรอมั้ง <laughs> อะไรวะเหลือ3คน
มันมีหลาย
มาดิ
ที่โจ
อุ้ย
35
เฮ้ยเกือบตายเฮียไม่เกือบอะนิดเดียวไม่เกือบ <laughs> ไปต่อนะครับทุกคนสวัสดีน้องนะขอทำคลิปก่อน โอ้เพื่อนเอ้ยโกโจออกแล้วป่ะทุกคน เราว่าต้องตามนะครับ ไม่ตามคือตาย โอ้ยกูจะตายของจริงเนี่ย ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้ามันนะผมบอกให้แบบเวลาเข้ามือนะครับตอนแรกผมไม่เข้ามือมันเลยแบบเล่นยากนะครับ โกโจ
หาพาร์ตี้เลข18ตีด้วยปะ
อ่ะ
เอ้ยมันมีวีเอสมาด้วยนะเว้ย
ไม่อยากวัดเว้ย โอ้ยถ้าเป็นคลิปที่แล้วนะครับผมโดนชุดเดียวตายเลยนะถ้าแบบช็อตเมื่อกี้นะ อย่างเราแล้วก็มีตัวละคร
โอ้โหผมมากันนิดเดียวเองพี่
เฮ้ยนี่คมจังอ่ะ นี่คมนี่คม กูหนีละ
ตามมันทันไหมล่ะ
ทัน พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ยเอ้าตกเอ้า 50K แตก
ฟอลโล่
50K แตก 50K เพื่อนอะ ผมไม่ได้ไหวหรอกไอ้เหี้ยผมเจออย่างนี้อีกแล้วว่ะ ตอนแรกมันยังไหวนะครับที่เราเล่นเมื่อกี้
ไม่ช่วยเขาวิ่งหนี
โอ้
โจรอดซื้อเฉยอ่ะ
โจล่อซื้อ มันยังไหวไงเพราะว่าแบบมันมีหลายตี้เฮีย
กูเห็นตั้งโล่บังใหญ่เลยบังเพื่อนไม่เข้าเซฟเลย
มันไม่ได้ยิงตายมันไม่ได้ยิงตาย
ผมไอ้นี่อยู่แล้วผมได้ปืนอยู่แล้ว
มันไม่ได้ยิงตายมันไม่ได้ยิงตายเก็บเลย
ไม่ปืนผมอยู่แล้วไงเนี่ย
ใช่กูเป็นคนแรก
ครับ เดี๋ยว7ไป
อะไรโจไอ้
โอ้ไม่ไหวว่ะไอ้ชิ้นนี้มันคม
4 คน
หนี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 
นี่คนนี้ไอ้เหี้ยเบียดมันเลย
คมกูไม่วัดไอ้สัตว์
โจไม่เชื่อใจหรอ
ถ้าทีมเราเยอะได้อยู่
โจทีสี่คนขึ้นเลย เดี๋ยวรอนับดิโจ
ไม่ไหวไม่ไหวหรือเราจะควรไป1-1เฮ้ยโกโจขึ้นมา
อะไรวะมึงตัวอะไรวะ
โจข้างบนมีคน
หนึ่งกูอยู่ตี้คน
โอ้โห
ที่อะไรวะ
เลขอะไรครับเลขอะไรครับ เอ้าโกโจแตก
พี่
ว้ายกูได้หัวปืน <laughs> กูโดนด้วยโกโจ กูโดนด้วย กูโดนด้วย กูได้หัวปืนเว้ย โกโจกูไม่ดับ กูโดนเลย โอ้เมื่อกี้ผมเก็บมีดไม่ทันนะ งั้นจบแล้วไอ้เหี้ยได้แล้วฟินๆนะเอาไว้ตบนะครับมีด โกโจกูแตกขึ้นเดี๋ยวนะครับ
โหลครับมีหัวขาแรกตัวครับ
โอ้ยเราร่วมกันชิลเราร่วมกันชิล เดี๋ยวผมควรไป1-1อีกสักรอบแก้มือ ครับครับ เอ้ยหลบแบบดิจิตอล สัญญา ไอ้เหี้ยเกมวอซีเนี่ยเชื่อใจใครไม่ได้หรอก
เออนี่กูเล่นนี้กูเล่นนี้เดี๋ยวกู
ครับ หน้าหลังครับเปล่าหน้าหลังครับเปล่า
เออเดี๋ยวมันออกตีได้ก่อน
ยิงเข้าไปไหนไอ้เหี้ย
ไอ้ฟุกมันงอนไม่ได้ของ
มันน้อยใจเหรอ
แม่มันปล่อยแม่มันมด
มาดิอุ้ยจุกได้เหมือนกัน
คือกูพวกกูทำอะไรผิด
<laughs> ยี่กูมาจุกเล่นนะตอนนี้
กูยึดแม่ 50K ออกตี้หมดเลยเอาไงเอา
อุ้ย 50K ออกตี้
ไม่เล่นมดไม่เอาไม่เอา
ผมว่าเราต้อง ออกตี้โกโจนะครับแล้วก็ให้โกโจเป็นคนหัวตี้นะ เอ้า 30K เอาไปคราฟ 4K ได้
สองคนไหววะเพื่อน
กูด้ามขวานตีแม่ง
แต่แค่นี้ 50K
ผมออกตี้โกโจก่อนนะครับไอ้เพื่อนเดี๋ยวโดนปิดห้องไอ้เหี้ยทำอะไรของกูเนี่ย เอ้าโกโจออกนี่ไปแล้วนะครับ
เพื่อนมันออกตี้ป่ะเพื่อน
สวยสวยสวยมีคนตี้มา เออต้องงี้ดิเพื่อน
เฮ้ยพร้อมรูดนะ
มันไม่รับตี้มันไม่รับตี้ยิงเลยนะมันไม่รับตี้ยิงเลยนะ
ครับ เฮ้ยอะไรของมันวะเนี่ย
ทำไมไม่รูดมา
กูรับแล้ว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 
ไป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 เอาตี้กับใครก็ไม่รู้นะครับโอ้ย เฮีย มันเยอะจังอ่ะ ที่บอกนะมันเต็มคาราเบลอ่ะผมต้องกด F7 นะครับ ตามเพื่อนไปตามเพื่อนไปเพื่อนพาไปไหนเราไปหมดนะครับ เราไม่ได้บ้านเกิด อ๋อ ไปเพื่อนเอาเพื่อนแตก
เอามันแตกโง่ยังไง
ไปเถอะจ้า
เหี้ยไม่ได้เหี้ยอะไรเลยของไม่มีเล่น
ไม่แตกใช่ป่ะเมื่อกี้
ไปเถอะจ้า
ขอ40ได้ไหมพี่ผมเล่นมานานแล้ว
ไปแล้วจ้า กูได้ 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 กูโดนหมดกูโดนหมด กูได้5,000กูได้มีด5,000ได้ตัวอีก ฟินเป็นมีหัวแล้วมีปืนแล้วฟินเป็น <laughs> ไปหาหนึ่งดีกว่านะครับบ๊ายบาย